เจอปัญหาเวลาที่โหลดคลิปลงไปในโซเชียลเนี่ย เอ้า เสียงมันไม่ได้เต็มคลิปของเรา เพราะว่าคลิปของเรายาวกว่าเสียงที่เขาให้ในแอปสีฟ้าหรือว่าในแพลตฟอร์มอื่นนะคะ วันนี้ก็พาจะบอกให้ว่าทำยังไงให้เราได้คลิปเสียงเพลงประกอบภาพของเราให้มันได้ครบความยาวเต็มที่ที่เราต้องการแบบนี้
Well, I wonder, could it be?
ครูฟ้าจะบอกให้นะคะว่าทำยังไง เพราะว่าบางทีเราอยากจะทำภาพถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ แล้วก็มีเสียงประกอบเพราะๆเนี่ยง่ายๆ เราจะได้มีผู้ติดตามมากขึ้นในช่องของเรา แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เข้าไปที่ TikTok นะคะ กดเข้าไป อันนี้สมมุติว่าทุกคนเนี่ยได้เลื่อนหาเพลงที่ชอบแล้วนะคะ เพลงก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ทีนี้เราจิ้มไปที่หน้าจอของโทรศัพท์นะคะ เราก็กดไปที่ดาวน์โหลด พอกดไปที่ดาวน์โหลดปุ๊บ ก็ให้ปัดตรงนี้ออกไปเลย ออกไปเลยนะคะ ออกไปเลย แล้วก็มาที่บันทึกภาพของเราอะนะคะ ก็จะเห็นว่าวิดีโอนั้นเนี่ยมาอยู่ในคลังภาพของเราแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปที่ CapCut นะคะ ที่เราได้เตรียมถ่าย เราก็ตัดต่อคลิปอะไรของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ อันนี้นะคะคือคลิปที่ครูได้ตัดต่อเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะใส่เสียงนะคะ อยากจะใส่เสียงไปหน้าจอเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราไปที่ระบบเสียงเลยนะ กดเข้าไป จากนั้นเนี่ยให้ไปตรงที่เสียง แล้วจากนั้นเขาก็จะเปลี่ยนหน้าออกมาเป็นแบบนี้ เราจะเห็นว่ามีเพลงหลายเพลงเลยอยู่ในนี้ แต่เราอะไม่ได้อยากได้เพลงตรงนี้ เราอยากได้เพลงที่ใน TikTok ที่เราเลือก เราก็กดตรงนี้ค่ะ กดตรงรูปไฟล์ กดเข้าไปปุ๊บ มันเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปกดตรงที่แยกเสียงออกจากวิดีโอนี้เลย มันจะขึ้นมาที่คลังภาพของเราในโทรศัพท์มือถือ เราก็ไปกดติ๊กตรงนี้ค่ะ ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็กดเพิ่ม กดเพิ่มปุ๊บนะคะ แล้วมันจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เพลงที่เราฟังมา ลองดูนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็กดบวกค่ะ กดบวกตรงนี้ปุ๊บ คลิปก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ คลิปเสียงจะไม่มีวิดีโอนะคะ จะเป็นคลิปเสียงต่างหาก เราจะลองเปิดดูนะ
Could it be?
ก็จะเห็นว่าเสียงมาอยู่ในคลิปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้แล้วทีนี้เราลองดูว่าเสียงเนี่ยเขาพอดีกันกับคลิปไหม พยายามหาเสียงที่ความยาวใกล้เคียงกับคลิปของเรา ถ้าเพลงนั้นยาวกว่า เดี๋ยวเราไปตัดออกนะคะ เลื่อนออกไป แบบนี้ถ้าหากว่าคลิปของเราเนี่ยมันยาวเกินไปเราจะต้องตัดคลิปของเราออก หรือว่าเร่งเพิ่มความเร็ว ให้คลิปเนี่ยมีความกระชับเร็วมากขึ้นให้เท่ากับเพลงก็ได้เช่นกันนะคะนะพอเพลงหยุดแล้วเนี่ยมันยังมีคลิปที่เหลืออยู่อย่างเงี้ย เราอาจจะตัดคลิปของเราออกที่ไม่จำเป็น หรือว่าเราจะไปเพิ่มอีกก็ได้นะคะสมมติว่าเราจะเพิ่มอะไร จะเพิ่มเสียง สมมติเราเพิ่มเสียงเราก็กลับไปที่เดิมค่ะ กดที่เดิม แล้วก็ไปเอาอันเดิมนะคะที่เราเลือกไว้มาบวกเพิ่ม คลิปก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ เห็นไหม เสียงก็จะอยู่ใน อะไรที่แบบเพียงพอกับคลิปของเรานะคะ
Could it be?
เห็นไหมคะ ทีนี้ถ้ามันยาวเกินไปเราก็จิ้มค่ะ จิ้มให้มันพอดีกับ คลิปของเราแล้วแต่เราไปจิ้มตรงเสียงเพลงนะคะเราก็มาตรงนี้ค่ะ มาตรงแบ่งฉากปุ๊บ แล้วก็ตัดตรงนี้ทิ้งออกไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ฟังอีกทีหนึ่ง
Will I wonder, could it be? When I was dreaming about you, baby, you were dreaming of me. Could we
เท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้คลิปที่สมบูรณ์แบบเอาไว้ลงในโซเชียลในแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ เพื่อคลิปที่มีคุณภาพผู้ติดตามจะได้เยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะขวัญจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้ทุกคนต่อไปนะคะ